ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น การสำรวจอวกาศเป็นเรื่องของชาติมหาอำนาจ เป็นเรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องของเงินงบประมาณมหาศาลที่แทบจะไม่มีขีดจำกัด NASA หรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา คือตัวเอกของเรื่อง เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานทางวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ที่พาเราไปถึงดวงจันทร์ และเป็นผู้ที่สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก แต่ในยุคปัจจุบันฉากทัศน์กำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากที่เคยมีเพียงรัฐบาล ตอนนี้มีภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง SpaceX ของ Elon Musk เข้ามาเป็นผู้เล่นหลักที่ท้าทายทุกขีดจำกัด และนำเสนอแนวคิดที่เคยเป็นได้แค่พล็อตในภาพยนตร์ไซไฟให้กลายเป็นความจริง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของ NASA วิสัยทัศน์ที่บ้าบินของ SpaceX ไปจนถึงความร่วมมือที่น่าทึ่งของทั้งสององค์กรนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ อนาคตของพวกเราที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่การเดินทางไปอวกาศ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงนักบินอวกาศอีกต่อไป นี่คือการเล่าเรื่องการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เป็นการเปลี่ยนผ่านที่นิยามใหม่ของคำว่า ความเป็นไปได้ และเป็นการปูทางไปสู่ การเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายดวงดาว ตามความฝันอันสูงสุดของใครหลาย ๆ คน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อจากนี้ มันจะไม่ใช่แค่การพูดถึงจรวดหรือดาวเทียม แต่มันคือการพูดถึงอนาคตของเราทุกคน ที่กำลังจะออกเดินทางสู่ความว่างเปล่าอันไพศาลของอวกาศ และนี่คือการเริ่มต้นของการทำความเข้าใจว่าทำไมสองชื่อนี้ถึงสำคัญมากในโลกใบนี้
ภารกิจหลักของ NASA NASA ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อตอบโต้ความท้าทายของสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น พวกเขาไม่ได้เป็นแค่หน่วยงานที่ส่งคนไปอวกาศ แต่ภารกิจหลักของ NASA คือการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล พวกเขาทำทุกอย่างตั้งแต่การสำรวจโลกของเราเองผ่านดาวเทียมสังเกตการณ์ไปจนถึงการส่งยานสำรวจไปถึงขอบระบบสุริยะ ภารกิจของพวกเขาถูกแบ่งออกเป็นหลายแขนง ตั้งแต่การบินอวกาศของมนุษย์ การค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทุกโครงการของ NASA ไม่ได้มีแค่เป้าหมายทางอวกาศเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมหาศาล ลองนึกถึงสารพัดเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากโครงการอวกาศสิครับ ตั้งแต่ฟิล์มกันรอย เลนส์กันรอยขีดข่วน ไปจนถึงการพัฒนาภาพถ่ายทางการแพทย์ ทุกอย่างล้วนมีรากฐานมาจากความพยายามของ NASA ในการเอาชนะความท้าทายทางวิศวกรรมที่แสนโหดร้ายในอวกาศ ดังนั้น ภารกิจของ NASA จึงไม่ใช่แค่การเดินทางในอวกาศ แต่คือการเดินทางเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลก โครงการสำคัญ ถ้าพูดถึงโครงการสำคัญของ NASA สิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึงย่อมเป็นโครงการอพอลโล ที่นำมนุษย์คนแรกไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โครงการนี้คือหมุดหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ แต่ถัดจากอพอลโล พวกเขาก็มีโครงการที่สำคัญไม่แพ้กัน เช่น Space Shuttle Program ที่เป็นระบบขนส่งมวลชนอวกาศที่ใช้งานได้นานกว่า สามสิบ ปี และแน่นอนว่าสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ International Space Station ซึ่งเป็นความร่วมมือระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดในอวกาศ ที่ทำหน้าที่เป็นห้องปฏิบัติการลอยฟ้าขนาดใหญ่ โครงการเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ NASA ในการทำงานร่วมกับนานาประเทศ และการคงอยู่ของมนุษย์ในวงโคจรต่ำของโลกอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ในด้านวิทยาศาสตร์ เราก็มีภารกิจสำรวจดาวเคราะห์ที่น่าทึ่ง เช่นยานสำรวจ Voyager ที่ตอนนี้เดินทางออกไปสู่ห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวแล้ว และกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble และ James Webb ที่เปิดเผยภาพและความลับของจักรวาลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน โครงการเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ว่า NASA ไม่เคยหยุดนิ่งในการผลักดันขีดจำกัดของความรู้
บทบาทของ NASA ในโลกที่มีภาคเอกชนร่วมแข่งขัน ในอดีต NASA เคยสร้างและดำเนินการทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด แต่ปัจจุบันบทบาทของ NASA ได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ จากการเป็นผู้ดำเนินงานหรือ Operator พวกเขากำลังกลายเป็นลูกค้าหรือ Customer และผู้กำกับดูแลหรือ Regulator มากขึ้น การที่ภาคเอกชนอย่าง SpaceX เข้ามาทำให้ NASA สามารถถ่ายโอนภารกิจการขนส่งสัมภาระ และนักบินอวกาศไปยังวงโคจรต่ำของโลก หรือ แอล อี โอ ให้กับบริษัทเหล่านี้ได้ นั่นทำให้ NASA สามารถทุ่มเททรัพยากร และงบประมาณไปกับภารกิจที่ซับซ้อน และมีความเสี่ยงสูงกว่า เช่นโครงการ Artemis ที่มีเป้าหมายในการกลับไปดวงจันทร์ และสร้างฐานที่มั่น เพื่อเป็นก้าวต่อไปสู่ดาวอังคาร นี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า commercialization โดย NASA ใช้เงินภาษีของผู้เสียภาษีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการสนับสนุนให้เกิดการแข่งขัน และนวัตกรรมในภาคเอกชน ทำให้ต้นทุนในการเข้าถึงอวกาศถูกลงอย่างมาก และเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่รวดเร็วขึ้น บทบาทใหม่นี้จึงเป็นการสร้างระบบนิเวศอวกาศที่ยั่งยืน โดยมี NASA เป็นแกนหลักในการสำรวจที่ลึกและไกลออกไป ขณะที่เอกชนเข้ามาดูแลการขนส่งในพื้นที่ใกล้โลก
SpaceX ผู้เปลี่ยนเกมอุตสาหกรรมอวกาศ SpaceX ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสอง โดยอีลอน มัสก์โดยวิสัยทัศน์ที่หลายคนมองว่าบ้าบิ่น และแทบจะเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการทำให้การเดินทางในอวกาศมีราคาถูกลงอย่างมหาศาล และทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายดวงดาว
มัสก์มองว่าวิธีการเดิมๆของรัฐบาลและผู้รับเหมาในอุตสาหกรรมอวกาศนั้น มีประสิทธิภาพต่ำและมีต้นทุนที่สูงเกินไป สิ่งที่เขาต้องการคือการปฏิวัติวิธีการสร้างและใช้งานจรวดทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้จรวดเป็นยานพาหนะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เหมือนกับเครื่องบินพาณิชย์ วิสัยทัศน์นี้เป็นหัวใจสำคัญที่กำหนดแนวทางทุกอย่างของบริษัท SpaceX ไม่ได้มองแค่การเป็นบริษัทขนส่งอวกาศ แต่พวกเขามองไปถึงการสร้างเมืองบนดาวอังคาร การสร้างวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำให้ SpaceX ดึงดูดวิศวกรและนักคิดที่ดีที่สุดในโลกเข้ามาทำงาน และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่รวดเร็ว เน้นการทดลอง และยอมรับความล้มเหลวเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้และพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มัสก์เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณต้องการให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณต้องไปให้ถึงจุดสูงสุดของความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ ซึ่งเป็นปรัชญาที่ทำให้ SpaceX แตกต่างจากบริษัทอวกาศแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง
เทคโนโลยีที่ทำให้ SpaceX กลายเป็นผู้เปลี่ยนเกมนั้นมีอยู่หลายอย่าง แต่สิ่งที่ปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงคือ การนำจรวดส่วนแรกกลับมาลงจอด และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยเฉพาะจรวด Falcon ไนน์ การที่สามารถกู้คืน First Stage หรือส่วนขับดันหลักของจรวดได้นั้น ช่วยลดต้นทุนการปล่อยจรวดลงไปได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่อุตสาหกรรมอวกาศพยายามทำมานานกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง จนกระทั่ง SpaceX ทำได้สำเร็จ ต่อมาคือการพัฒนาเครื่องยนต์จรวดของตัวเอง นั่นคือ Merlin Engine และ Raptor Engine โดยเฉพาะ Raptor ที่ใช้เชื้อเพลิงมีเทนเหลวและออกซิเจนเหลว ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถผลิตได้บนดาวอังคาร ทำให้มันเป็นหัวใจสำคัญของยาน Starship ยานอวกาศขนาดยักษ์ที่มัสก์หวังจะใช้ขนส่งผู้คนและสัมภาระ ไปยังดาวอังคารได้เป็นจำนวนมาก Starship ไม่ได้เป็นแค่จรวด แต่เป็นระบบการขนส่งอวกาศที่ออกแบบมาให้ใช้งานซ้ำได้ทั้งหมด ตั้งแต่ตัวจรวดขับดันไปจนถึงยานอวกาศ ถือเป็นการก้าวข้ามเทคโนโลยีอวกาศแบบใช้แล้วทิ้งไปอย่างสิ้นเชิง และยังไม่พูดถึงเครือข่ายดาวเทียม Starlink ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากอวกาศ ที่ไม่เพียงแต่ทำเงินให้กับบริษัท แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการผลิต และปล่อยดาวเทียมในอัตราที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน
ผลกระทบของ SpaceX ต่ออุตสาหกรรมอวกาศนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะประเมินได้ พวกเขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า The SpaceX Effect หรือผลกระทบของ SpaceX สิ่งนี้บังคับให้บริษัทอวกาศแบบดั้งเดิม และแม้แต่หน่วยงานภาครัฐอย่าง NASA ต้องปรับตัว และปรับลดต้นทุนลงอย่างเร่งด่วน การลดต้นทุนการเข้าถึงอวกาศทำให้เกิดคลื่นลูกใหม่ของบริษัทสตาร์ทอัพด้านอวกาศ หรือที่เรียกว่า New Space พวกเขากล้าที่จะสร้างธุรกิจที่ต้องใช้การปล่อยจรวดในราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งในอดีตเป็นไปไม่ได้เลย SpaceX ทำให้การเป็นเจ้าของและใช้งานเทคโนโลยีอวกาศ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รัฐบาลอีกต่อไป
การเข้ามาของพวกเขาได้เร่งนวัตกรรมในทุกๆ ด้าน ตั้งแต่การออกแบบจรวด วัสดุที่ใช้ ไปจนถึงวิธีการบริหารโครงการ ทุกคนต้องวิ่งตามทัน หรือไม่ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นอกจากนี้ SpaceX ยังเป็นผู้บุกเบิกในการทำสัญญาแบบ Fixed Price กับ NASA คือการที่บริษัทตกลงจะส่งมอบบริการตามราคาที่กำหนด โดยแบกรับความเสี่ยงด้านต้นทุนเอง ซึ่งตรงข้ามกับสัญญาแบบเดิม ที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่บานปลาย สิ่งนี้ทำให้ NASA ได้รับบริการที่แน่นอน และกระตุ้นให้บริษัทเอกชน ต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือผลกระทบที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมอวกาศ จากที่เคยเป็นตลาดผูกขาดของรัฐบาล ให้กลายเป็นตลาดการแข่งขันเสรี ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอย่างแท้จริง
ความร่วมมือระหว่าง NASA และ SpaceX ความร่วมมือที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดเปลี่ยนระหว่าง NASA กับ SpaceX คือ Commercial Crew Program หรือ ซี ซี พี หลังจากการปลดระวางของกระสวยอวกาศ ในปี สองพันสิบเอ็ด NASA ต้องพึ่งพาจรวดโซยูสของรัสเซียในการส่งนักบินอวกาศไปยัง ไอ เอส เอส ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาอย่างยิ่ง NASA จึงริเริ่ม ซี ซี พี เพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชน สร้างยานอวกาศสำหรับขนส่งนักบินอวกาศอเมริกัน ซี ซี พี ไม่ใช่แค่การให้เงินอุดหนุน แต่เป็นการทำสัญญาที่ NASA กำหนดสเปค และมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวด แต่ให้อิสระแก่เอกชนในการออกแบบและสร้างยานของตนเอง SpaceX ตอบรับด้วยยาน Crew Dragon และจรวด Falcon ไนน์ ในที่สุดปี สองพันยี่สิบ ยาน Crew Dragon ก็สามารถส่งนักบินอวกาศของ NASA ขึ้นสู่ ไอ เอส เอส ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ภาคเอกชนทำภารกิจส่งมนุษย์ไปยังอวกาศอย่างเป็นทางการ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่ทำให้สหรัฐกลับมามีความสามารถในการส่งมนุษย์ไปอวกาศได้ด้วยตัวเอง แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นว่า รูปแบบการทำงานร่วมกันแบบใหม่นี้ใช้ได้จริงและปลอดภัย มันเป็นข้อพิสูจน์ว่า เอกชนสามารถปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับรัฐบาลได้ และยังทำได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าและรวดเร็วกว่า
โครงการ Artemis และบทบาทของ SpaceX ความร่วมมือของทั้งสององค์กรไม่ได้หยุดอยู่แค่การเดินทางไป ไอ เอส เอส เท่านั้น แต่ได้ก้าวไปสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่ามาก นั่นคือโครงการ Artemis โครงการ Artemis มีเป้าหมายในการส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์อีกครั้ง เพื่อสร้างฐานที่มั่นถาวร และใช้ดวงจันทร์เป็นจุดก้าวสำคัญต่อไปสู่ดาวอังคาร ในโครงการนี้ NASA เลือกให้ยาน Starship ของ SpaceX เป็น Human Landing System หรือระบบลงจอดบนดวงจันทร์สำหรับภารกิจ Artemis สาม ซึ่งเป็นภารกิจที่จะส่งมนุษย์ลงเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง นี่เป็นการแสดงความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ของ NASA ต่อเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำของ SpaceX โดย Starship ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกสัมภาระและมนุษย์ได้ในปริมาณมหาศาล ซึ่งสำคัญต่อการสร้างฐานระยะยาวบนพื้นผิวดวงจันทร์ บทบาทของ Starship ใน Artemis จึงไม่ใช่แค่การลงจอด แต่คือการเป็นกระดูกสันหลังด้านโลจิสติกส์ที่จะทำให้เป้าหมายของ Artemis เป็นจริงได้ ความร่วมมือนี้แสดงให้เห็นว่า NASA ไม่ได้มอง SpaceX เป็นคู่แข่ง แต่เป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ที่มีเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการสำรวจอวกาศที่ลึกขึ้นและยั่งยืนขึ้น
ผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่าง NASA และ SpaceX นั้นมีมากมายและสร้างแรงกระเพื่อมในหลายระดับ ประการแรกคือการประหยัดงบประมาณและเวลา การที่ SpaceX สามารถนำเสนอบริการในราคาที่ถูกกว่า และรวดเร็วกว่าทำให้เงินภาษีถูกใช้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ประการที่ สอง คือการฟื้นฟูความสามารถด้านการบินอวกาศของสหรัฐ หลังจากต้องพึ่งพาชาติอื่นมานานเกือบ สิบ ปี ตอนนี้สหรัฐสามารถควบคุมการเข้าถึงอวกาศของตนเองได้อย่างเต็มที่ และประการที่ สาม คือ การสร้างมาตรฐานใหม่ด้านนวัตกรรม การแข่งขันที่เกิดขึ้นทำให้เทคโนโลยีอวกาศก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด บริษัทอวกาศแบบดั้งเดิมก็ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ นอกจากนี้ ความร่วมมือนี้ยังทำให้การสำรวจอวกาศ ไม่ได้เป็นแค่การแข่งขันของรัฐบาล แต่เป็นการทำงานร่วมกันที่เปิดโอกาส ให้เอกชนได้เข้ามามีบทบาทในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ผลลัพธ์โดยรวมคือการสร้างระบบนิเวศอวกาศที่แข็งแกร่ง ซึ่งขับเคลื่อนด้วยทั้งความมั่นคงของภาครัฐ และความคล่องตัวของภาคเอกชน
อุตสาหกรรมอวกาศในอนาคตด้วยความสำเร็จของจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ทำให้ต้นทุนการเข้าสู่อวกาศลดลงอย่างมาก และนั่นได้เปิดประตูบานใหญ่ไปสู่ธุรกิจที่เคยเป็นได้แค่จินตนาการ นั่นคือการท่องเที่ยวอวกาศ เราได้เห็นบริษัทอย่าง Virgin Galactic และ Blue Origin ที่เริ่มนำเสนอเที่ยวบินย่อยวงโคจร ให้กับนักท่องเที่ยวที่ยอมจ่ายเงินจำนวนมหาศาล เพื่อสัมผัสกับความไร้น้ำหนัก และมองเห็นโลกจากมุมสูง แต่ SpaceX กำลังนำพาเราไปสู่ระดับที่สูงกว่านั้น ด้วยภารกิจ Inspiration โฟร์ ซึ่งเป็นเที่ยวบินพลเรือนล้วนๆที่โคจรไปรอบโลกนานหลายวัน การท่องเที่ยวอวกาศไม่ได้เป็นแค่การเดินทางไปสนุก แต่กำลังเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง ซึ่งอาจจะกลายเป็นตลาดที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในทศวรรษหน้า เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นและราคาถูกลงเรื่อยๆ การเดินทางไปวงโคจร อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับมหาเศรษฐี และในที่สุดก็อาจจะขยายไปสู่การท่องเที่ยวไปยังสถานีอวกาศส่วนตัว หรือโรงแรมในอวกาศด้วยซ้ำ นี่คือการเปลี่ยนอวกาศจากพื้นที่วิจัย กลายเป็นจุดหมายปลายทางการเดินทางอย่างแท้จริง
เศรษฐกิจอวกาศ คือคำที่ใช้อธิบายกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การดำเนินงาน และการใช้ประโยชน์จากอวกาศ เพื่อสร้างรายได้และมูลค่าทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือดาวเทียมและการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส การสื่อสาร หรือการสังเกตการโลกจากอวกาศ แต่เศรษฐกิจอวกาศกำลังจะขยายตัวไปไกลกว่านั้นมาก เรากำลังเข้าสู่ยุคของการผลิตในอวกาศ เช่น การพิมพ์สามมิติในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำ เพื่อสร้างวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษ หรือแม้แต่การขุดทรัพยากรจากดาวเคราะห์น้อย ที่มีแร่ธาตุมีค่าในปริมาณมหาศาล บริษัทเอกชนกำลังมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ไม่จำกัดในอวกาศ การลดต้นทุนการเข้าถึงอวกาศโดย SpaceX ทำให้ธุรกิจเหล่านี้มีความเป็นไปได้ทางการเงินมากขึ้น สิ่งนี้กำลังสร้างงานใหม่ๆ และความมั่งคั่งมหาศาลในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย และเศรษฐกิจอวกาศที่กำลังเติบโตนี้ จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ในการทำให้มนุษย์สามารถคงอยู่ และใช้ชีวิตในอวกาศได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
หากพูดถึงอนาคตของการเดินทางสู่ดาวอังคาร นี่คือจุดบรรจบของวิสัยทัศน์ของ SpaceX และ NASA ในขณะที่ NASA กำลังวางแผนภารกิจระยะยาว ในการส่งมนุษย์กลุ่มแรกไปดาวอังคาร โดยใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรของภาครัฐ SpaceX กำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ทะเยอทะยานกว่า นั่นคือการสร้างอาณานิคมถาวรบนดาวอังคาร ด้วยยาน Starship ที่ถูกออกแบบมา เพื่อขนส่งผู้คนหลายร้อยคนต่อเที่ยวบิน และสามารถเติมเชื้อเพลิงในวงโคจรได้ เป้าหมายของอีลอน มัสก์ไม่ใช่แค่การปักธง แต่คือการสร้างเมืองที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ บนดาวแดงภายในศตวรรษนี้ การเดินทางไปดาวอังคารไม่ได้เป็นเพียงแค่ภารกิจสำรวจอีกต่อไป แต่เป็นการสร้างแผนสำรองสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ หากเกิดหายนะบนโลกใบนี้ การพัฒนาเทคโนโลยีของ Starship การเรียนรู้จากโครงการ Artemis และการสร้างความร่วมมือระดับโลก จะทำให้ความฝันนี้กลายเป็นจริงได้เร็วกว่าที่หลายคนคาดคิด อนาคตของการเดินทางไปดาวอังคาร จึงเป็นเรื่องของการอยู่รอดของมนุษย์ และเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยทำมา
ด้านความท้าทายและประเด็นด้านความปลอดภัย แม้ว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมอวกาศจะดูสดใส แต่ก็ไม่ได้ปราศจากความท้าทายที่สำคัญ และประเด็นด้านความปลอดภัย ที่เราต้องพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาครับ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดประการหนึ่งคือ ขยะอวกาศ การที่จำนวนดาวเทียมที่ปล่อยขึ้นไปในวงโคจรต่ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจากโครงการอย่าง Starlink ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการชนกันอย่างรุนแรง หรือที่เรียกว่า Kessler Syndrome ซึ่งอาจทำให้วงโคจรต่ำของโลกไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปในอนาคต ดังนั้น การพัฒนามาตรการลดขยะอวกาศ การกำจัดดาวเทียมที่หมดอายุ และการกำหนดกฎเกณฑ์ในการปล่อยดาวเทียม จึงเป็นเรื่องที่เร่งด่วนอย่างยิ่ง นอกจากนี้ในด้านของ SpaceX เอง ความท้าทายก็คือ ความปลอดภัยของระบบที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทุกครั้งที่ Falcon ไนน์ลงจอด หรือ Starship ถูกทดสอบ การทำงานจะต้องไร้ที่ติ ความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว อาจนำมาซึ่งการสูญเสียครั้งใหญ่ ทั้งในแง่ของทรัพย์สินและชีวิตมนุษย์ ดังนั้น การรักษามาตรฐานความปลอดภัยให้สูง เท่ากับมาตรฐานของ NASA จึงเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และไม่มีการประนีประนอม การทดสอบที่เข้มงวด การตรวจสอบความล้มเหลว และการปรับปรุงระบบอย่างไม่หยุดยั้งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง อีกประเด็นที่สำคัญคือ กฎหมายและธรรมาภิบาลด้านอวกาศ เมื่อภาคเอกชนเริ่มขุดทรัพยากรบนดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์น้อย ใครจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ ใครเป็นเจ้าของทรัพยากรเหล่านั้น สนธิสัญญาอวกาศปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงเป็นหลักการสำคัญอยู่ แต่ก็มีช่องโหว่มากมาย เมื่อเผชิญกับเศรษฐกิจอวกาศในปัจจุบัน การกำหนดกรอบกฎหมายระหว่างประเทศที่ยุติธรรมและครอบคลุม ซึ่งส่งเสริมการสำรวจและการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง หรือการแย่งชิงอาณาเขต จึงเป็นความท้าทายทางการทูตที่สำคัญที่สุดในอนาคตอุตสาหกรรมอวกาศ การจัดการกับความท้าทายเหล่านี้อย่างรอบคอบและเป็นระบบเท่านั้น จึงจะทำให้อนาคตที่เราใฝ่ฝันถึงในอวกาศเป็นจริงได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน
และนั่นคือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอวกาศครับ เราเริ่มต้นจากการเป็นยุคของรัฐบาลที่นำโดย NASA ซึ่งเป็นผู้บุกเบิก และสร้างรากฐานของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอวกาศทั้งหมด พวกเขาคือผู้ที่ทำให้มนุษย์ไปถึงดวงจันทร์ และสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระดับโลก จากนั้นเราก็ได้เห็นการมาถึงของ SpaceX ซึ่งเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไม่ได้แค่เข้ามาแข่งขัน แต่เข้ามาปฏิวัติ ด้วยเทคโนโลยีจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ และวิสัยทัศน์ในการทำให้การเดินทางอวกาศเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ และเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ การร่วมมือกันของทั้งสองยักษ์ใหญ่ในโครงการสำคัญอย่าง Commercial Crew Program และ Artemis พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า การทำงานร่วมกันระหว่างความมั่นคงทางทรัพยากรของภาครัฐ และความคล่องตัวทางนวัตกรรมของภาคเอกชน คือสูตรสำเร็จที่จะพาเราไปได้ไกลและเร็วยิ่งกว่าเดิม อนาคตของอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้น หรือการสร้างดาวเทียมอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจใหม่ และการเตรียมตัวเพื่อเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายดวงดาว แต่เราต้องไม่ลืมว่าการเดินทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ยังมีความท้าทายใหญ่หลวงรออยู่ ทั้งเรื่องของขยะอวกาศ ความปลอดภัยของระบบที่ซับซ้อน และความจำเป็นในการสร้างกฎหมายอวกาศที่ทันสมัย เพื่อรองรับการเติบโตของภาคเอกชน แต่ความท้าทายเหล่านี้ไม่ได้เป็นเครื่องขัดขวาง แต่มันคือบททดสอบที่จะทำให้เราแข็งแกร่ง และก้าวหน้ายิ่งขึ้น ในท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของ SpaceX และ NASA ไม่ใช่แค่เรื่องราวของสององค์กร แต่มันคือเรื่องราวของความกล้าหาญ ความทะเยอทะยาน และความเชื่อของมนุษย์ที่จะออกเดินทางสู่ความมืดมิด เพื่อค้นหาคำตอบ และสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการในวันนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเสนอจะจุดประกายความสนใจในอวกาศให้กับคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ